เอาละครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของ1ทีวี นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังย่างไก่นะครับ เพื่อจะทำการขายยามเย็นนะครับผม ไก่ย่างยามเย็น ไก่ย่างร้อนๆนะครับผม นี่นะครับเรากำลังเคลือบน้ำซอสนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับผม นะครับ นี่ก็ ในช่วงนี้นะครับ เราก็ต้อง ทำมาค้าขายกันไปนะครับ ชุบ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  ควันก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ ควันนะครับ ควันเรียกลูกค้านะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็หน้าร้านนะครับผม ไก่ย่างร้อนๆนะครับ โอเค นะครับสำหรับ วันนี้เราก็ขอจบคลิปนะครับ การรีวิวย่างไก่นะครับ เดี๋ยวดูพาชมหน้าร้านนะครับอันนี้โมบายที่เราทำไปเมื่อวานนะครับผม นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ของช่อง1ทีวีนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ